สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูแบ็คโฮขุดดินครับ เป็นโคมัตสึเหมือนเดิมครับโคมัตสึ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดครับคันนี้ติดปุ้งกีเล็ก งานเฉพาะทางครับ สุดซอกเสาเข็มครับ คุ้มค่าครับ เสร็จงานค่อยเปลี่ยนเป็นปุ้งกีใหญ่ขึ้น ครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่งของบุ้งกีใหญ่ครับ ตูดต่างๆครับ หลายปีแล้วอันนี้ ห้าปีขึ้นนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ